สู้เถิดพี่ แม้ถนนสายนี้ปวดร้าวนัก นี่คือทุกข์คือยาก คือความแน่นหนักของนักต่อสู้ อุทิศอิสรภาพ แลกความล้มเหลวของศัตรู คือหินถมทางพาเราเดินสู่ ดวงแสงแห่งเสรี สู้เถิดพี่ ราชอาณาจักรนี้ไม่มีทางออก สู้ให้คนจนตอก ทั้งไพร่ขี้ครอกได้มีศักดิ์ศรี ขมขื่นกลืนลงคอ อยู่เพื่อรอความหวังที่มี ปักหมุดลงถนนนี้ ว่าไม่อาจประนีประนอม
แต่ยี่สิบเอ็ดชีวิตของคนรากหญ้าไม่มีค่า
สู้เถิดพี่
ทำไมชีวิตพวกเขาไม่มีค่าหรอ
แม้เหนื่อยมีมาพอแรง เมื่อดอกไม้ต้องแสง ภูเขาน้ำแข็งจักละลายหลอม เพื่อไม่สูญเสียความกล้าหาญ ขบฏเพื่อฝันจนโลกยอม ตำนานนี้จะขับกล่อมหัวใจคนแพ้ให้เบิกบาน สู้เถิดพี่ ไม่ว่าวันนี้ใครจะทิ้งเราไป โดดเดี่ยวกลางผู้ประกาศชัย ยืนหยัดไว้ให้โลกกล่าวขาน ชัยชนะของเลนิน มีย่อยนยินต่อความร้าวราน กรงเหล็กไม่ใช่กำแพงบ้าน อีกไม่นานมันจะพังลง กลางเปลวไฟไม่แดง คราบน้ำตาไม่เคยแห้งเหือด เพื่อนเราตายจมกองเลือด เสียงปืนเดือดบนถนน ถามหัวใจของเราเถิดว่า เขาคิดราคาความเป็นคน ชีวิตประชาชน พลเมืองถูกหรือแพง ไม่มีใครสู้เพื่อตาย ในประเทศประชาธิปไตย แต่เพื่อนเราสู้แล้วตาย เดินทางไกลอีกกี่ล้านปีแสง ใช้เนื้อหนังเท่าไหร่ ตอกลงไปเป็นเส้นสายลายแทง อย่าใช้เลือดคนเสื้อแดงเขียนสัญญาแห่งการปรองดอง